สวัสดีค่ะพรีเซนเตอร์แหวนนะคะพบกับแหวนได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตี 5จนถึง7โมงเช้าที่โอเคฮอตเรื่องฮิตเพลงฮอตค่ะ
สวัสดีครับอะตอมนะฮะเจอกับอะตอมได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับตี 5ถึง7โมงเช้าโอเคฮอตคลื่นฮิตเพลงฮอตครับ
เขินตรงสวยตอนเปรี้ยวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อ้าวถ้าเกิดว่าตื่นเช้าๆทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะเจอกับนุ่นที่นี่ RadioOK OK Hot 8โมงจนถึง 10โมงค่ะ
สวัสดีค่ะผมภาคภูมิกับพี่นุ่นนะคะอังอังค่ะอังสุมาลีสรปริยาวัฒน์8โมงเช้าถึง10โมงจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติเจอกันที่นี่โอเคฮอต
ว้าว <laughs> ถ้าไม่เคยเห็นผู้ชายน่ารักนะครับรวยด้วยนะครับ ผมเล็กน้อย 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงนะครับ วันเสาร์และอาทิตย์ฝากไว้ด้วยนะครับ
อยากต้อง topic นะคะต้องมาเลยค่ะ 10โมงถึงเที่ยงนะคะโอเคฮอตเรื่องฮิตเพลงฮอตนะคะกับปุ่นฮอตซ่านะคะใครอยากรู้ว่าเรื่องซ่าๆเรื่องฮอตฮอตมีอะไรบ้างต้อง stay tuned อยู่ที่นี่เลยค่ะโอเคฮอตเรื่องฮิตเพลงฮอตค่ะ
ฮอตไม่ฮอตแย่งผมพูดเนี่ย
สวัสดีครับผมบอลโอเคเลิฟนะครับ ความรักคือความรู้สึกที่เราห่วงใยใครสักคนนะฮะพบกับบอลได้ตั้งแต่เวลาเช้าตรู่เลยนะฮะเปิดเพลงเพราะให้คุณฟังก่อนใครตั้งแต่เวลาตี 5จนถึง7โมงเช้าขอบคุณครับ
เพราะความรักคือการให้เวลานานๆหน่อยนานๆหน่อยก็ดีนะครับ8ถึง10นาฬิกากับผมและสรุปโอเคเลิฟครับ สวัสดีครับ
ความรักคือความอดทนนะคะ เจวาค่ะ 10โมงเช้าถึงเที่ยงวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
10 วินาทีคงจะอธิบายถึงความรักได้ลำบากนะครับ เวลาพูดถึงความรักผมค่อนข้างจริงจังนะครับ ต้องใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะครับบ่ายโมงถึง4โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์บุญชูโอเคแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ความรักนะคะไม่มีคำว่าถูกแล้วก็คำว่าผิดทุกคนก็คงจะรู้นะคะ4โมงเย็นจนถึง1ทุ่มนะคะต่อเนื่องจากพี่บุญชูเลยค่ะ อยู่ด้วยกันกับโคตานที่โอเคเลิฟเพลงเพราะเพลงฮิตที่คุณคิดถึงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
สวัสดีค่ะกิฟซี่โอเคเลิฟนะคะ ความรักอาจไม่มีคำนิยามใดๆค่ะ แต่เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้ง่ายนะคะพบกับกิฟซี่โอเคเลิฟทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุ่มครึ่งจนถึง4ทุ่มตรงค่ะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักเธออยู่
อย่างนี้ รักเธอมากแค่ไหน รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เวลาเราก็มาเจอพบกันเสมอฉันและเธอทักทายแค่ say hello หรือ SMS ง่ายๆมันมาอีกเรื่องนี้ไงใช่โอเคลูกทุ่ง โอเคโอเคลูกทุ่ง โอเคโอเคลูกทุ่ง โอเคลูกทุ่งทั่วไทย